ไลน์สต๊อปเปอร์เก่าอย่าทิ้ง นำกลับมาใช้ใหม่ได้ มีวิธีทำยังไง มาดูกันคลิปนี้เลยครับ
ตัวครับผม ดูนี่นะครับ นางฟ้าครับ ตัวครับนั่นนะ
นางฟ้าบ่อบางซอกครับนะครับโบโบนะครับผม สวัสดีครับและนะคนขอบบ่อริมฝั่งทุกทุกท่านนะฮะแล้วก็สวัสดีผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการตกปลาด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาขอแนะนำนะวิธีการเปลี่ยนถ่ายไลน์สต๊อปเปอร์นะฮะที่เราใช้งานแล้ว ให้สามารถนำกลับเอามาใช้งานใหม่ได้อีกครั้งนะผมก็เป็นการประหยัดงบประมาณ ค่าใช้จ่ายการตกชิงหลิวของเรานะครับผมโอเคครับผมเรามาเริ่มต้นกันเลยครับผม อุปกรณ์วันนี้ก็จะมีสาย พี อี นะผมสาย พี อี แนะนำเป็นสาย พี อี ขนาดเล็กนะเพราะว่าถ้าเราใช้สาย พี อี ขนาดใหญ่มันจะทำให้รูสายสต๊อปเปอร์ รูของไลน์สต๊อปเปอร์ของเราอ่ะมันใหญ่ขึ้นนะผมหรือว่าสต๊อปเปอร์ของเราจะฉีกขาดได้ก็แนะนำให้เป็นสาย พี อี ขนาดเล็กนะผม นะแล้วก็มีนะ เอ่อสต๊อปเปอร์นะครับสายสต๊อปเปอร์ที่เราไม่ใช้งานแล้วนะที่เราตัดสายทิ้งนะแล้วก็เก็บ ตัดเอ่อเก็บเก็บตัวสต๊อปเปอร์มาไว้นะเพื่อที่ว่าจะเอามาใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะผม แล้วก็นะฮะสาย พี อี ครับผมที่ผมตัดมาไว้ขนาดเล็กนะฮะเนี่ยสาย พี อี นะครับผมโอเคครับผมเรามาเริ่มต้นกันเลยนะฮะ step แรกนะเราก็นำสาย พี อี นะมาทบเข้าหากันนะทบเข้าหากันความยาวก็ประมาณสัก ครึ่งศอกนะผมทบเข้าหากันแล้วก็ขอดปม ที่ปลายสาย พี อี นะขอดปมที่สายปลายสาย พี อี แบบนี้นะครับผม แล้วก็รูดไว้นะ นี่ครับก็จะได้ สาย พี อี ที่เป็น ห่วง ลักษณะอย่างนี้นะครับผม นะฮะ step ที่สองก็คือนะ นำ สาย เอ็น นะสาย เอ็น ที่มี ไลน์สต๊อปเปอร์เราเนี่ยมาผูกเข้ากับสาย พี อี นะ โอเค ได้อย่างนี้นะครับผมท่านผู้ชมครับ แล้วจับดึงอย่างนี้นะครับอยู่แล้วครับผม step ที่สามนะฮะให้เรารูดสต๊อปเปอร์นะผม รูดสต๊อปเปอร์ นะฮะ ผ่านปมมาเลยฮะผ่านปมมาหาสาย พี อี เลยนะผมแบบนี้นะ รูดไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับผมผ่านมาอย่างนี้เลยนะฮะเห็นไหม ผ่านมาแล้วนะครับ ตัวที่หนึ่งแล้วทีนี้ตัวที่สองครับผม ตัวที่สองรูดเหมือนกันเลยนะครับ ดึงนิดนึงออกแรงดึงนิดนึงนะออกแรงดึงนิดนึงนะฮะสองตัวแล้วนะฮะรูดมา นี่เก็บไว้ในสาย พี อี นะครับผม ตัวที่สามตัวที่สี่ก็จะตามมานะครับผมถ้าเรามีกี่ตัวก็รูดมาเลยนะครับผมอันนี้ผมใส่ใส่ให้เป็นตัวอย่างเฉยมีอยู่ทั้งหมดเออสี่ตัวนะครับผมที่ผมจะรูดมาใส่ นะ นะครับค่อยดึงมานะครับมาแล้วนะ มาแล้ว อีกตัวหนึ่งครับผม เรารูดมาไม่ต้องไปขอดปมใหญ่นะครับถ้าขอดปมใหญ่มันจะติดนะนะ จะมานะครับผม โอเคตอนนี้สต๊อปเปอร์ผมสี่ตัวนี้ก็มาอยู่ใน สาย พี อี แล้วนะฮะสาย พี อี แล้วทีนี้เราก็ตัด ปมนี้ทิ้งซะนะ ตัดตรงปมนี้ออก ตอนที่เราตัดสาย พี อี ทิ้งเนี่ยไอสาย เอ็น ทิ้งระวังมันโดนสาย พี อี นะครับพอโดนสาย พี อี เนี่ย มันจะ ขาดไม่เป็นห่วงมันจะไม่เป็นห่วงนะ นะฮะ เห็นไหมครับจะได้ลายสต๊อปเปอร์ แบบที่เขาขายให้เราเลย แต่ต่างจากลวด ที่ขาดมันจะเป็นลวดมาเนาะพอเราทำก็เป็นสาย พี อี เวลาเราจะใช้กันก็เอาสาย เอ็น สอดเข้าตรงนี้ก็เหมือนเราเข้าสายปกตินะครับแล้วก็รูดสต๊อปเปอร์ ผ่าน ไปหาสาย เอ็น นะ เหมือนการใช้งานปกตินะครับผมโอเคนะฮะ ก็ประหยัดตังค์อีกนะผม จากซื้อซองละสิบบาทก็ตอนนี้ไม่ต้องซื้อแล้วนะครับผมเนี่ย ได้นะครับ สาเหตุที่เราใช้สาย พี อี ในการทำ เอ่อ ในการถ่ายไลน์สต๊อปเปอร์เพราะว่า ถ้าเราใช้สาย เอ็น ผูกกับสาย เอ็น น่ะมันจะลื่นมันจะไม่อยู่นะครับ ถ้าเราใช้สาย พี อี กับสาย เอ็น น่ะมัน มันจะมันจะ มันจะไม่ลื่นนะผมพูดง่ายมันจะไม่ลื่นมันดีกว่าการใช้สาย เอ็น พูดง่ายนะครับนี่ฮะก็ได้แล้ว ตอนนี้ผมก็ประหยัดตังค์แล้วนะครับผมเนี่ย เนี่ย ใครจะซื้อใหม่ก็ได้นะครับผมไม่ว่ากันครับแต่ว่าถ้าใครคิดว่าเป็นการประหยัดเป็นการลดต้นทุนในการตกปลาของเราเนี่ยในการออกทริปแต่ละครั้งเนี่ยก็ แนะนำนะทำตามวิธีของผมรับรองได้ผลแน่นอนครับผมเนี่ย เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม ลายสต๊อปเปอร์ที่เราซื้อเขาก็ หนึ่งซองมีหกตัวซองละสิบบาทนะถ้าเราซื้อสิบซองก็หนึ่งร้อยบาทนะครับผม แต่ถ้าเราไม่ซื้อเราก็ประหยัดตังค์ไปหนึ่งร้อยบาท ได้เงินซื้อทุ่นสวยๆอีกหนึ่งดอกนะครับผม สาย พี อี นะครับอย่าลืมนะครับสาย พี อี ขนาดเล็กนะฮะ ที่ผมใช้ก็เป็น พี อี หนึ่งของร้าน Slayer รัวนะครับผม พี อี หนึ่งถักเก้านะครับผมโอเคนะครับผม นี่ฮะ ถ้าไงถ้าคลิปนี้ ถ้านานะเห็นว่ามีประโยชน์ไงก็ช่วย กด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็กดติดตาม Channel น้อยๆช่องนี้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะฮะ แล้วก็ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการดูคลิปนี้อยู่ผมก็ ต้องกราบขออภัย ไว้ก่อนนะครับถ้าผมทำผิดทำถูกประการใดนะผมก็หวังว่าจะได้รับ แรงเชียร์แรงใจจากนะจากผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการตกปลาทุกท่านครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม
แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี